สวัสดีครับผมปะครับผมป้อหนานต่อคนเมืองแจ่ม นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ 13 วันสังขารล่อง ทางอำเภอแม่แจ่มก็มีการแห่พระนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ของแต่ละหัววัด ก็จะตอนนี้มารวมกันที่อำเภอหน้าอำเภอที่ว่าการอำเภอนะครับ
เอากันแรกนี่ก็ได้แก
ที่เห็นก็เป็นพระพุทธรูป เจ้าแสนตอง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่มั่นคู่เมืองของอำเภอแม่แจ่มนะครับ พร้อมกันนั้นก็มี จากต่าง หอวัด ก็ได้นำพระพุทธรูปมา เดี๋ยวจะแห่ร่วมกัน นะครับ ก็ทยอยกันมาครับ ตอนนี้เวลาประมาณ จะ 3 โมงละ ครับ การแห่ เพื่อ โอกาสกับ พี่น้องศรัทธานะครับ จะได้สรงน้ำพระพุทธรูปของแต่ละหัววัด บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆ นะครับ แต่ว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อนล้ำเหลือ ต้นดอก ต้นหมาก ต้นเตียน ของปู๋จา วัดเจียงนะครับ ตำบลเจียงเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเจียงใหม่ ตอนนี้กำลัง บรรเลงนะครับ ของปู๋จาก็ว่าของ ที่สร้างความครึกครื้น ซึ่งเป็นประเพณีชาวบ้านของคนเมืองเหนือเรานะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมา นะครับ วันนี้มีโอกาสดีปะท่านนายก ท่านนัทนะครับ สมยศ
โอ้ ถ่ายไลฟ์สดนะ
เดี๋ยวก็จะเริ่ม ตอนนี้จัดขบวนกันอยู่นะครับ โอ้โห คนงามสองคนนะครับ เป็นคน ถ้าหมางามไปมือถือป้ายนะ <laughs> จะมีขบวนนะครับมีต้นเตียนต้นหมาก และต้นดอก หอมจ้อตุง นี่เป็นประจำทุกปีนะครับวันที่13ของอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณใจกันเร่งแล้วครับตอนนี้ ท่านสทกลับมานะครับสวัสดีครับผม ยกกันหน่อยยกกันหน่อย นะครับ เนี่ยคนแม่เสลียงครับคนรอ อยู่แม่แจ่มแต่ไปรอที่แม่เสลียง รอมาแล้ว <laughs> เอาไปรอที่แม่เสลียงกับรอบหนึ่ง <laughs> เอาไปกันนะครับคนหนันต่อคนบางแจ่มนะครับ นะครับยินดีนะครับผม นี่ครับ ท่านสจ.บุญนงกับมาร่วมงานตัวนะครับโอ้เป็นการ ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่นะครับพ่อกำนัน นัฐกิจเกิดใหม่นะครับท่านสจ.บุญนงตัวนะครับพร้อมกับท่านปลัดพร้อมกับท่านนายก ตอนนี้จะอยู่แถวหน้านะครับ พร้อมขันดอกนะครับข้าวตอกดอกไม้ น้ำขมิ้นส้มปล่อยนะครับ ท่านสท.ปรีดาก็อยู่ตั้งหลังพุ่น <laughs> ก็มีพระพุทธรูป หลายๆหัววัดนะครับที่ เข้ามาร่วม นะครับ โดยมีท่านผู้นำนะครับ
เทวดา
สนุกสนานนะครับ ปีใหม่สงกรานต์ ปีใหม่เมือง
ปั้นปันปอนเขาก็ยกมือ ไหว้ ยกมือปล่อยให้ ดีคนงามน้องยาม ใจบ้านใจกุ้งตั้งใหญ่ตั้งโต ปีใหม่เมืองเขาก็มาเยือนแล้วงามจึงดอกแก้วงามจึงดอกไม้นกยูงชุดผ้าเมืองเขาก็ปากันนุ่ง
แม่บ้านไปใจงามกันวันนี้เด้อ
ส้มปล่อยไปดำหัว
สมาตัวนะครับถนนมันแคบ อ๋อเครื่องเสียงไม่นี่ นี่เป็นเจ้าเป็นตุงนะครับ เป็นความเที่ยวของล้านนาเนาะ ในกล่องปูจาวัดเจียงนะครับ ทีมงาน นะครับบนบุษบกนี่ก็คือ พระพุทธรูปเจ้าแสนตอง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่แจ่มนะครับนำหน้ามาก่อนนะครับ เพื่อให้กับ ศรัทธาสาธุชนสักการะบูชา รดน้ำ เพื่อเป็นสิริมงคลในการขึ้นปีใหม่ ปีใหม่เดือนใหม่นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของวัดพระธาตุหลวงจ้างเคิ่งนะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของวัดบุพารามนะครับ ปัดเต้าคนนั่งข้างนี่ตามมือแล้วนะ <laughs>
ใส่กันเก่าไปฮับน้องยาวที่ปั๊มน้ำมัน น้องลงรถทัวร์ที่หันอยากให้แฟนมันปากันฮับเอา อันน้องลงรถตัวกูไอ้บ่ฮู้อายบ่อยากเดา
นี่ก็ มาจากวัด กูนะครับซึ่งเป็น
รูปร่างเขางามเรื่องเรา
วัดเจ้าอดีต
กำแขนเจ้า
เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะครับ
จูจี กันเลยตายอกแตกแล้วนะ
ต้องขอส่งมาอภัยสำหรับรถ
เอารถมา
ผู้คนนะครับ
ตัวน้องต้องเดิน
อาจจะติดกับไปหน่อย
เขาซ้ำ